พี่ขอถามย้อนไปถึง moment งานเมื่อคืนนิดนึง
ค่ะ
ฟ้าได้เจอต่อเออฟ้าเจอต่อธนภพไปแล้วอะไรเงี้ยได้ยินที่ต่อพูดถึงเรารู้สึกยังไงบ้างลูก
หนูยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์เขาเมื่อวานอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เจอก็คือพี่เขาน่ารักค่ะน่ารัก
เออเออเขาบอกเขาก็ปลื้มเรา อืม
เพราะว่าตอนที่นั่งรอลุ้นรับรางวัลก็คืออยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แบบเฮ้ย เจอทักทายปกติอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อคืนก็เจอกันเนาะ
เจอเจอค่ะก็ทักทายกันปกติพี่เขาน่ารักมากค่ะ
เออเออ เขาบอกว่าอยากให้ถ้า เราชวนให้เขาเต้นเขาบอกจะรออิงฟ้าสอน
ต้องสอน
มันไม่มันไม่มีเวลาใช่ไหมครับเมื่อคืน
เฮ้ยไม่กล้าด้วยค่ะ
เออ
จริงๆเราเขินไหมเพราะว่าพอเขาไปถ่ายรูปแล้วเหมือนว่าเรา มือเราก็เกรงกำมือแบบว่าแบบไม่รู้จะมือไว้ตรงไหนอะ
moment นั้น moment นั้นเป็นไง
คือหนูติดตามเขาตั้งแต่สมัยเขาเล่นซีรีส์เรื่องแรกเลย
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนใช่ แล้วเราก็เหมือนแบบปลื้มอะในฐานะแบบแฟนคลับคนนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเหมือนแบบได้มาร่วมงานกันได้มาเจอกันก็เลยเหมือนแบบเออแบบตื่นเต้นดีใจ
ตอนนั้นที่ที่เขาแบบว่าที่เราให้ผู้จัดการไปบอกว่าจากน้องอยากถ่ายรูปด้วยเราเราทำเขาบอกว่าเราไม่ทำท่าอะไรเรายืนแบบนิ่งมาก
อ๋อใช่ <laughs> หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเวลาที่เราแบบปลื้มใครมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี่ก็เป็นเมื่อวานเจอพี่บะพี่วินมา
เออเออ เออ
อะไรเงี้ย ก็จะเป็น feel เหมือนแบบเรา ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ย
เออในส่วนของอิงฟ้าพี่ต่อเขาบอกว่าตัวตัวจริงสวยมาก
โอ้
สวยและสูงมาก
ยขอบคุณค่ะ
เออ
ใช่แอบปลื้มเราเหมือนกันเพราะว่า
ชีวิตติ่งมัน complete ไหมคะ
ของพี่ พี่หนูพร้อมแบบนอนได้เลย ใช่
เออแล้วพี่ต่อตัวจริงเป็นยังไงบ้าง
happy โอ้หล่อค่ะก็หล่อแบบเหมือนเทพบุตรเลยหล่อกว่าเขาเรียกว่าอะไรในในภาพ
เออ ในทีวี อ่า
ก็คือหล่อเหมือนในซีรีส์ที่เราดู
ในทีวีที่เราเห็น หล่อ
เออ
อื
เขาหล่อมาก
ถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกันก็ก็
ม
อ๋อไม่ติด
ไม่ไม่คิดก่อนเลยเหรอครับไม่ติดเลยค่ะ
ต้องคิดด้วยเหรอคะเออไม่
เออ
เออ
ติดไม่ติด
อะไรอย่างชาลอตล่ะก็ได้เจอพี่ต่อมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะเห็นคลิปใน
เออ
TikTok มาที่คุณตัดว่าพี่ต่อมองเราแบบว่า
<laughs>
ตัดแบบหลายช็อตมองแบบอื้อหือตะลึงแบบ
เขาอาจจะมอง
ตะลึงตะลึงในความสวยของเรา
เขาอาจจะมองแบบผ่านไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออไม่ไม่อะไรก็ก็ชอบเขาตั้งแต่ฮอร์โมนแล้วอะไรอย่างงี้พอได้เจอตัวจริงก็แบบยินดีที่ได้เจอดีใจที่ได้เจอจากคนที่ดูอยู่แค่หน้าจอไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเจอก็ก็ดีใจที่ได้เจอ
เออ เออ อีก
แล้วที่จริงชาลอตได้เห็นคลิปใน TikTok แล้วใช่ไหม
เห็น
เราตกใจไหมว่าเขาสามารถในการตัดมาได้ว่าทุกช็อตเลยนะ
มองเราตลอด
เอาดิหนูนั่งดูหนูก็เขินนะแบบ เออก็เออ
หรือหรือว่าความสวยเราไปจับใจเขายังไงเรารู้สึกนะ
เราก็สวยอยู่ เราว่าเราก็สวยอยู่ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะมองเรายังมองเขาเลยเขาก็หล่อ
ไม่แต่หน้าเขาว้าวตลอดนะพอหันไปอื้อหืออย่างเงี้ยเหรอ
อยากถามว่าเจ็บคอไหมว่าเห็นหันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อิงฟ้าจ๊ะเขาพูดขนาดนี้ห่วงไหมเอ่ย
เรายอมไหมอ่ะ
เรายอมเหรอลูก
ยอมมายอม
หรือว่ามันต้องเล่นมันต้องเล่นคู่ด้วยกันเลยต่อถึงคนแล้วก็เราเป็นนางเอกสองคนเลย
โอ้ก็ได้นะ
โอ้โห
ไม่ติดไม่ติดใช่จริงๆพี่เขาก็
อ่า
nice กับแบบกับทุกคนใช่
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วกับ moment พี่วินเมื่อคืนแบบเสียอาการเยอะเหมือนกัน <laughs> เสียสุด
เอาเนี่ยเป็นเป็นเหมือนอิงฟ้าวันนั้นแล้วเนี่ยบิดมือแล้วเนี่ยเป็นเหมือนอิงฟ้าแล้ว
มันมันเป็นยังไงมันทำตัวไม่ถูกมันพูดไม่ได้หรือมันยังไงลูก
ไม่ มันมันเขินค่ะเราเราชอบเขามากเราเป็นติ่งเขาแบบตัวยงคนหนึ่งเราเราเชื่อว่าติ่งเขาหลายๆคนถ้าเจอเขาจริงๆเหมือนที่หนูเจอก็ก็เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบ มัน complete แล้วอะเราเราได้เจอตัวจริงจากที่เราแค่แบบสักวันหนึ่งจะต้องไปเจอตามงานให้ได้กลายเป็นว่าเอ้ยเราได้ได้อยู่หลังเวทีแบบถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจดีใจมากที่สุด <laughs> ตายตาหลับละ
อย่างด้วยความที่เรา อย่างด้วยความที่เราสองคนเป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนกันแล้วเวลาไปเจอดาราที่ชื่นชอบเงี้ยมันต้องมีเก็บอาการทำยังไงไม่รู้สึกแบบว่า
พยายามมาข่มไว้อยู่อะ
อย่างเมื่อวานตอนที่เราเข้าไปงานอย่างเงี้ยดาราที่เราชอบก็เยอะมากแต่เราก็เราก็เหมือนเราก็ต้องภาพภาพอะไรนะภาพ
เออเออเออ
ลุก
ลักษณ์อะ
เออ
เก็บลุกไว้
มันก็ต้อง
เออใช่ใช่
ก่อน
นิ่งอะเราจะไปกรี๊ดก็ไม่ได้จริงๆก็แบบโหแอบข่มในใจเหมือนกันนะเพราะว่า
ของเราเออ แล้วในใจคือยังไง
โอ้
กรี๊ดออกมาค่ะ
ย อีลงมา
กรี๊ดออกมาค่ะ
อย่างอย่างชาลอตจะมีช่วงที่แบบว่าคุยกับวินนิดนึงคุยอะไรเขาบอกเขาบอกกับเราว่าไง
ค่ะ
อะไรอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เห็นมีการย่อตัวลงเอาพูดมาพูดมา
พูดได้เหรอ แต่ว่าเขาก็เขาก็บอกเออติดติดตามอยู่เห็นเห็นนะว่าใส่เสื้อใส่เสื้อแบบแบรนด์เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราก็ดีใจเราก็เลยบอกเขาในสิ่งที่หนูอยากจะบอกมานานมากว่า
ค่ะ เออ เออ ว่า
หนูชื่อเหมือนสุนัขพี่เลยค่ะ <laughs> ได้บอกแล้วแค่นี้แหละ happy แล้วดีใจ
เออเออเออ
แล้วพี่ก็ทำหน้าไงกลับมา
เขาก็หัวเราะ
เออก็ถือว่าเป็นชีวิตติ่ง complete ช่วงนี้เอ่ออ่ะโอเคงั้นไปเรื่องหนักๆกันบ้างค่ะ
ใช
<laughs> ขออนุญาต มันมีเรื่องการจะฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอะไรเหมือนพี่เหมือนเราแหละจะฟ้องทางพี่ลีน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมเอ่ย
อันนี้ผู้ใหญ่หรือเปล่า
อันนี้น่าจะน่าจะต้องเป็นเรื่องของแบบทางทางทางกอง
เออกับกองกับกอง
กับกอง
อะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
เออกับกอง
ส่วนตัวหนูเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่ค่อยให้หนูรับรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะรู้ว่าเรางานเยอะอะไรเงี้ยก็กลัวเหมือนแบบเดี๋ยวเราจะจะเครียดจะจัดจัดการความคิดเราไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ทราบเรื่องรายละเอียดว่าเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ทราบก็น่าจะเท่าที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
อืม จ้ะ เออ เออ สาสาเหตุมันน่าจะมาจากการที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราอิงฟ้าเรารู้สึก ยังไงบ้างกับตรงนี้
หนูเจอตัวจริงเขามาแล้วนะ
ค่ะ
เจอเจอมาแล้วก็เคยได้ร่วมงานกันในเทปรายการอะไรเงี้ย
หนึ่ง
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็น คือต่อหน้าเราเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ก็ไม่เข้าใจว่าว่าเป็นเพราะอะไร
อ่า
แต่ถามว่าหนูโกรธไหมหนูก็ไม่ได้โกรธ
ค่ะ
ก็เข้าใจใน character ของเขา
แต่นอกรอบไม่ได้มีการคุยไม่ได้มีการอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
จริงๆได้จริงๆฟ้องเยอะ
ตอนนี้ตอนนี้เรื่องเรื่องราวของกฎหมายไปถึงไหนแล้วครับพอทราบ
ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็บอสน่าจะเป็นคนจัดการเองเรื่องนี้ค่ะ
จริงๆมีฟ้องเยอะไหมเพราะว่าข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกว่าเตรียมจะไล่ฟ้องคนที่หมิ่นประมาทอิงฟ้า
อ๋อที่มีเอกสารออกมา
อ๋อ ก็ก็น่าจะ อันเนี้ยอันเนี้ยคือหนูแบบไม่ค่อยทราบจริงๆ
อืม
อันนี้
จริงๆการที่เขาคอมเมนต์เราอย่างเงี้ยมันมีกระทบจิตใจเรามะ
โอ้มันชินแล้วอะตั้งแต่ก่อนเข้าก่อนที่จะได้ตำแหน่งด้วยซ้ำมันเหมือนเราก็เริ่มที่จะจัดการความคิดตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบตอนเนี้ยมีโกรธใครบ้างไหมอะไรเงี้ยไม่มีเลยเป็นสะใจด้วยซ้ำเพราะว่าทุกวันเนี้ยเราประสบความสำเร็จไปแล้วว่ามันเลยจุดที่เราต้องมานั่งเถียงหรือมานั่งโกรธใครแล้วอะไรเงี้ยมี
อืม ค่ะ
ไม่ให้สามารถเข้ามาวิจารณ์เราได้แล้วอะ
แต่แบบ ใช่คือตอนนี้ก็เลยได้แต่แบบทำให้เห็นว่าความหน้าตาของความสำเร็จเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อย่างพี่ณวัฒน์ก็จะแบบ protect เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบางเรื่องฟ้าอิงฟ้าอยากแบบว่าเออไม่ต้องก็ได้ไหมพี่อะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหา
ก็ก็มีนะคะจริงๆบอสเขารู้ว่าหนูอะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะรู้ว่าเราแบบสามารถ
เออ ค่ะ
manage อะไรเองได้บ้างและไหนที่เขาสามารถช่วยได้เขาก็ทำในส่วนของเขาเราก็ทำในส่วนของเรา
อืม อืม
อย่างพี่ณวัฒน์บอกไหมสิ่งที่จะฟ้องส่วนมากจะเป็นในคอมเมนต์เชิงประเภทไหน
อ๋อคือเขาเองอ่ะเขาก็เป็นหมิ่นเป็นเป็นเชิงหมิ่นประมาทตัวเขาเองเขาก็เหมือนแบบเขาก็เอ็นดูพวกเราทั้งหมดทั้งมวลเหมือนลูกสาวอ่ะถ้ามีใครมาว่าลูกเขาเขาก็เป็น
หมิ่น
feel แบบโมโหเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่าลองให้เป็นเรื่องของกองประกวดเขาจัดการ
ใช่
แล้วกันเนาะ
ใช่
ก็ขออัปเดตเรื่อง
อ่ะค่ะ
ค่ายเก่านิดนึงตอนนี้เรื่องราวไปถึงไหนแล้วครับ
เรื่อง
สัญญา
เรื่องสัญญาที่ที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วอะครับตอนนี้มีการคุยหรือเคลียร์อะไรกันบ้างหรือยังครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือ หนู ไม่มีการคุยกันโดยตรงค่ะยังไม่มีการติดต่อเข้ามาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือให้ทางทางทนายของของขององค์กรเป็นคนจัดการใช่ค่ะส่วนตัวหนูก็คือยังตอนนี้ไม่ทราบเลยว่าเขามีติดต่อมาทางองค์กรหรือเปล่าหรือว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่าแต่นี้ก็คือเห็นว่าเงียบไปเลย
แต่งานที่เราได้ทำในทุกครั้งรายได้ที่เราได้มาตลอดเขาก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาเรียกร้องในทุกทุกวันนี้ใช่ไหม
ไม่ได้แบ่ง
เออ
ยังยังไม่ได้มีเข้ามาให้ได้ยิน
โอเคมีเรื่องอะไรต่อไหม
ก็คืออีกสองอาทิตย์เราก็จะเข้าเก็บตัวแล้ว
เรื่องงาน
จะหยุดทำงานตอนไหน
ใช่
จะอยู่ทำงาน
โลกเตรียมตัวตอนไหน
แปดสิงหา
ตอนไหน
<laughs> จะนอนตอนไหน
ใกล้จะคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้ว
เออ
เออคอนเสิร์ตเดียวก่อนแล้วก็แปดสิงหาเก็บตัวใช่ไหม
ให้กำลังใจดีกว่า
ก็วันที่หกสิงหาคมค่ะ คือจริงๆอ่ะมีมีได้คุยกับทางกองแล้วว่าแบบเฮ้ยเราแรงเราเริ่มตก
อืม เออ
แล้วบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจะเข้าเดือนที่สี่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็พอพอทราบเรื่องกันก็นั่งคุยเรื่องเคลียร์งานกันว่าแบบเออเราจะ
ค่ะ เออ
manage งานยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆงานมันก็จะแน่นในช่วงกรกฎาเนี่ยค่ะ สิงหาไปเนี่ยจะค่อยๆจางลงจางลง ก็กันยานี่ก็คือจะเป็นตารางในเรื่องของการเรียน performance ต่างๆที่เราจะต้องเตรียมตัวไปอินโดนีเซียในเดือนตุลาคม
เรื่องความพร้อมในการจะไปประกวดเรื่องชุดเรื่องอะไรมีการคุย
ใช่
detail อะไรบ้างหรือยัง
มีประปรายค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังมาก คือจะจริงจังมากคือเดือนหน้าที่เราจะมาประชุมรวมกันว่าชุดดีไซเนอร์ makeup ต่างๆ จะมีอะไรบ้าง
คือตอนนี้เหมือนหลายๆคนก็บอกว่าเราไม่ใช่นางงามแล้วนะเราเป็นแบบว่า
เป็นเวดาราไปแล้ว
เป็นเวดาราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบก็อย่างที่บอกว่า นางงามมันเป็นอะไรได้หลายอย่างใช่ค่ะ พยายามจะตีกรอบนางงามในยุค สองพันยี่สิบสอง ให้คนได้เห็นว่าแบบเฮ้ยจริงๆนางงามไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ on stage บนเวทีนางงามอย่างเดียว สามารถที่จะแบบออกงานอีเวนต์ต่างๆ ได้ สามารถทำหน้าที่อะไรหลาย ๆ อย่างได้ ให้เหมือนแบบองค์กรมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ ซึ่งทุกวันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็น
ใช่
ตอนนี้รายได้เท่าไหร่แล้วคะอิงฟ้าโกยโกยให้องค์กรมิสแกรนด์เท่าไหร่แล้วคะ
พูดยากเนาะพูดยาก
ครึ่งครึ่งทางค่ะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งทางครึ่ง
ครึ่งทาง
คือทาง
ทาง
ครึ่งทางเป้าหมายที่ตั้งไว้
ค่ะ
เป้าหมายร้อยละ
เกินเกินขึ้นไปเกินครึ่งไปนิดนึงหรือยัง
อันนี้ไม่แน่ใจ
<laughs> อ่ะโอเคเอาเรียบร้อยเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะอินเตอร์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ